คาราบาวกรุ๊ปอะถอยกันซะระเนระนาดเลยเลิกเอาหรือยังคะ
ครับครับ ครับ ฮะอะไรนะครับพี่
เลิกเอาหรือยังคะคาราบาวกรุ๊ปอะเพราะปีที่แล้วคุณปิงได้กับเขามาเยอะมากเลย พอเลยมั้ง
<laughs> ก็ปีนี้ผมไปติดเมกามากกว่า
โอ้ติดใจไม่กล้าเลิกแล้วคาราบาว
ครับพี่ ครับคือแต่ว่าคืออย่างแรกเอาสาเหตุก่อนนะครับสาเหตุที่คาราบาวปรับลดลงเพราะว่า
ฮะ มีสาเหตุด้วยเหรอสาเหตุคาราบาวหรือสาเหตุไหน
คาราบาวคาราบาวที่คาราบาวลงเนี่ยเพราะว่า
อ่าอธิบาย
อ่าน่าจะเป็นเพราะว่า earning ไตรมาสสี่มันไม่ได้มาอย่างที่คาดหวังนะครับแล้วก็ไม่
ค่ะ
growth อย่างที่ที่ที่ตลาดมองก่อนหน้านี้เนี่ยคาราบาวมันมี จุดเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ พี อี มันแพงมาก นะครับแต่ว่าตลาดอะเอ่อ เขาเรียกว่าเนี่ยยังโอเคกับมันอยู่เหตุผลก็เพราะว่ายังเขายังมี growth ที่ดีถ้ายังจำได้คือปีที่แล้วกำไรไตรมาสหนึ่งไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองไตรมาสสามมันมาดีมาก
ค่ะ
นะครับตลาดก็มีความคาดหวังว่าด้วยแนวโน้มกำไรที่ดีเนี่ย พี อี จะแพงก็ไม่ว่ากัน นะครับแต่พอ
ค่ะ
earning ไตรมาสสี่ออกมาไม่ดีปุ๊บมันก็เลยเกิดเหตุการณ์ถล่มลงมาอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็พวกหุ้นที่มันเป็น the star เมื่อปีที่แล้วนะครับที่
ค่ะ
พี อี แพงๆ มีความคาดหวังเรื่องการเติบโตที่สูงเนี่ยมันก็คือขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ถ้าหุ้นตัวไหนก็ตามที่มันไม่ได้โตมาอย่างที่ตลาดคาดมันก็จะลงอย่างที่เห็นแต่ว่า ทุกอย่างผมว่าน่าจะดีขึ้นได้ถ้า earning ไตรมาสหนึ่งเนี่ยกลับมาขยายตัวดีอีกครั้งหนึ่ง ตลาดก็จะกลับมาเล่นอีก นะแต่ก่อนที่กำไรไตรมาสหนึ่งจะออกนะผมเชื่อว่าราคาหุ้นมันก็คงอาจจะมี
ค่ะ
rebound บ้างแล้วก็เน้นซึมแกว่ง sideway ออกข้างนะครับเป็นเป็นโทนลบไปเรื่อยๆอย่างนี้มากกว่า ระยะสั้น ณจังหวะตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจในการที่จะเข้าไปซื้อ bet เพื่อ เล่น technical rebound อย่างแรก อาร์ เอส ไอ ก็เตี้ยมากต่ำกว่าลบยี่สิบต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างที่สองตอนนี้มันติดอยู่ที่บริเวณเส้นสองร้อยวันพอดีนะครับถ้าจะซื้อเพื่อเล่นสั้นนะสามารถทำได้แต่อย่าไปคาดหวังว่าจะกลับไปเหมือนเดิมมันจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมเนี่ยก็ต่อเมื่อ earning ไตรมาสสี่ต้องออกมาดีมากๆเออ earning ไตรมาสหนึ่งต้องออกมาดีมากๆนะครับ
เขาบอกอีกามาเป็นฝูงเลยคาราบาวกรุ๊ปอ่ะ
นี่มันลงมาเยอะแล้วพี่ ถ้าจะตัดขาดทุนผมมันต้องรอเด้งอ่ะแต่ว่า
แท่งแดง
เอ่อมันจะไม่กลับไป ขึ้นโดดเด่นอะไรอีกในระยะสั้นเป็นไปไม่ได้
จ้ามันหมดมนมันหมดหมดระยะมันละเนาะ
ใช่มัน มันต้องรอมันต้องรอกำไรไตรมาสหนึ่งออกมานะครับ
มาสักแปดสิบขนาดนั้นเนาะเต็มที่ละ
ครับ
เลิกกันแล้วนะ
ครับ
อ้าวได้แล้วเมกาเป็นยังไงบ้างคะคุณปิงคะ
ก็ดีอย่างที่เราคุยกันนั่นแหละพี่ว่าหนึ่ง
อืม
เอ่องบมันออกมาดี
ค่ะ
ก็ไม่รู้ราคาก่อนหน้านี้จะลงมาทำไม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นภาพของผลประกอบการออกมาดีแบบนี้แล้วปีปีหกศูนย์กับปีหกหนึ่งผมเชื่อว่าไม่มีไม่น่ามีปัญหาอะไร
เห็นไหมเห็นไหม ไม่เข้าใจอีก
ราคาก็น่าจะค่อยๆขยับแล้วก็ปรับเพิ่มขึ้นกลับไปได้นะครับ
จ้ะ จ้ะ โอเคสัปดาห์หน้าเอาไงต่อ
ก็เป็นหุ้นเล่นกับอบังก็ เหนื่อยนิดนึงนะครับพี่แต่ก็ยังดีกว่าเล่นหุ้นแขก
โอเค บอกแล้วไม่เชื่อ
อันนี้บังอันนี้บังอันนี้หุ้นอินเดีย
จ้าอ่ะหมดแล้วนะ
ครับพี่ครับ
ของปิงมีอะไรติดขัดประชาชนอีกไหม
ครับ ก็ไม่มีพี่ตลาดมันวันนี้ volume trade มันน้อยมากมันก็เป็นอย่างนี้แหละ
จ้า จ้า จ้า
ครับพี่
อ๋อก็
โอ้พี่
หึ
พี่มีเบอร์คุณออกไหมครับ
มีมี
เดี๋ยวขอเบอร์คุณออกเลยได้ไหมพี่
เดี๋ยวพี่ไลน์ไปให้
<laughs> ได้ครับพี่
เขานัดกันพรุ่งนี้มาสิ ที่ตึก ที พี ไอ อ่ะ
ครับพี่
มาปะล่ะ
อืมพรุ่งนี้ผมน่าจะติดอะพี่
เพื่อนเขามานะเพื่อนเขามาเพื่อนต้องเข้ามา
ครับ อ๋อครับครับ
อะปิงอ่ะ เลิกคบกับเพื่อน
ไปทำอะไรกันพี่
เราทำอะไรกันตั้งสามสี่ร้อยคนมาไหมล่ะ
อ๋อพรุ่งนี้มี มีอะไรอะพี่
อ่า คุณธวัชชัยจะมาอธิบายเรื่อง block trade แล้วก็หาหุ้นสามเด้ง วิธีการหา
อ๋อ อ๋อ
คุณปิงมาไหมล่ะ
อ๋อ ก็ อาจจะไปพี่
ว่างๆก็มาช่วยเชียร์เพื่อนๆเขาหน่อยสิ ให้กำลังใจเพื่อนเขาหน่อย
ครับ ได้ครับได้ครับ
เออ คุณอ๋องเขาจะมาแจกลายเซ็นคลื่นกลยุทธ์
ครับพี่
แต่ละคนนะ คุณผู้ชม อ่ะถ้าว่างนะ
ครับ
พี่ไม่ว่างหรอกนะปิงนะ ถ้าติดธุระ
ครับ
จริงจ๊ะจริงจ๋าอะไรก็ได้
ผมเป็นช่วงช่วงต้นของ ดอกความรักเบิกบานที่มันต้องเพาะปลูกดีๆ
เออ พี่ก็เกรงใจน้องอ่ะ
ประคบประหงม
อืม หาว่าไปทำให้น้องอ่ะระคายเคืองใจ
อ่า โอเค
<laughs> โอเค สัปดาห์หน้าคงไม่มีอะไรนะปิงนะ
ครับครับพี่แล้วคุณขอเบอร์คุณอองเลยนะพี่
จ้าจ้าเดี๋ยวพี่ไลน์ไปให้
ครับพี่ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวของ